สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิวอีกครั้งแล้วนะคะ ในช่อง Billista ค่ะ ทุกคนคะหลังจากที่บิวนะคะได้รีวิวบรรดาอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆ ให้ทุกคนดูกันมาหลายคลิปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนถึงเวลาที่บิวจะต้อง ลงมือหัดทำกับข้าวสักทีหนึ่งนะคะ คือวันนี้บิวอยากกินเมนูนึงค่ะทุกคนก็คือไก่ผัดพริกแกงเขียวหวานแห้งค่ะ ซึ่งบิวไม่เคยทำมาก่อนนะทุกคน แต่เนี่ยบิวจะเลือกใช้เมนูนี้แหละว่าหัดทำกับข้าวในวันนี้นะคะบิวได้ไปดูรีวิวใน YouTube มานะคะ ที่มีเพื่อนๆหลายๆท่านสอนวิธีทำเอาไว้ วันนี้บิวก็จะมาลองทำผิดถูกยังไงก็น้อมรับคำติชมนะคะทุกคน วันนี้เป็นกำลังใจให้บิวด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ที่บิวกังวลที่สุดอะคือเรื่องการปรุงรสค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะปรุงออกมาได้เป็นรสชาติที่อร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สำหรับครัววันนี้นะคะ ทุกคนบิวก็จะนั่งทำที่พื้นอย่างนี้เลย เพราะว่าบิวไม่มีโต๊ะตัวใหญ่ ๆ ที่เอาไว้ตั้งเตาได้นะคะเดี๋ยวดูทีละอย่าง อันนี้ก็จะเป็นตัว เตา induction นะคะ ที่บิวเคยรีวิวไปแล้วนะคะริโคป้านะคะ แต่วันนี้ไม่ได้มาพร้อมกับหม้อของริโคป้านะทุกคนบิวจะใช้กระทะอันนี้ เป็นกระทะทีฟาลนะคะไซส์24 เซนตรงนี้ 24 เซนนะคะ เป็นทรงก้นลึกนะคะ ซึ่งอันนี้บิวเพิ่งซื้อทุกคน แล้วบิวยังไม่ได้รีวิวให้ทุกคนเลย <laughs> ก็มาดูพร้อมกันวันนี้แล้วกันนะคะ หนักอยู่นะกระทะเนี้ย แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆ เขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องปรุงใช่ไหม ก็จะมีตรงนี้นะคะ วันนี้จะทำเนื้อไก่ประมาณนี้ ทุกคนจะเห็นว่ามันไม่มีมะเขือใช่ไหมทุกคน คือบิวไม่ใส่ เพราะบิวไม่กินมะเขือไม่เป็นค่ะทุกคนก็ประมาณนี้ อ๋อจริงๆต้องมีกะทิด้วยนะ บิวยังไม่ได้เอามาตั้ง บิวจะลงมือแล้วนะทุกคน <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ทุกคนเราจะเริ่มกันแล้วนะ <laughs> บิวตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เริ่มจากเปิดเตานะคะ เริ่มจากเปิดเตานะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ใช่ไหม <laughs> เพิ่งดูมาเมื่อกี้เขาทำแบบนี้ใช่ไหม ใส่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะกะเอา เสร็จแล้วต้องใส่อะไรนะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวใส่อันนี้ ใช่ปะ อันนี้บิวซื้อน้ำพริกแบบสำเร็จรูปมานะทุกคนไปซื้อที่ตลาด คุณป้าคนขายตักให้มา เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย น้ำหนักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ โอ๊ยตื่นเต้น <laughs> จะกินได้ไหมอะ แต่บิวอะไม่รู้ว่าถ้าไก่ประมาณนี้ค่ะ ต้องใส่น้ำพริกเท่าไหร่ คือบิวกะทำสำหรับกิน2มื้อเลยนะ ก็กะกะเอาแล้วกัน การทำอาหารเป็นศิลปะใช่ไหม ไม่มีถูกผิดเนาะ <laughs> ปลอบใจตัวเองเต็มที่เลย ใส่สัก2ช้อนแล้วกัน น้ำมันน่าจะเริ่มร้อนแล้ว เท่านี้ ทุกคนว่าโอเคไหม บิวจะลองใส่เท่านี้ก่อนแล้วกัน บิวว่านี่ก็เยอะแล้วนะ <coughs> โอ้ยยังไม่ถึงไหนเลยจะจามแล้ว ทำไมมันกระเด็นนะโอ้ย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  โอ้ยตายแล้วตายแล้วทำไมควันขึ้นเยอะอะเบาแก๊สเหรอโอ้ยโอ้ย ตาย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 จะได้กินไหมเนี่ย น้ำพริกมันน้อยไปไหมอะ เราต้องผัดไปถึงเมื่อไหร่อะ หอมนี่คือใช้ได้แล้วใช่ปะ โอเคโอเคใส่ไก่แล้วกัน ตายแล้ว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 จะได้กินไหมเนี่ย ไก่ก็เยอะจัง บิวว่าน้ำพริกเหมือนจะน้อยไปเลยอะทุกคนทำไงดีอะ ถ้าเราใส่น้ำพริกไปเพิ่มตอนนี้มันจะกินได้ไหมอะ ทุกคนกระทะดีมากเลยบิวก็เพิ่งจะเคยใช้กระทะรุ่นนี้ของทีฟาล ไม่ติดกระทะเลยนะคะ แล้วก็ดูแบบแข็งแรง อันนี้ก็มารีวิวกระทะไปพร้อมกันด้วยเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ย น้ำพริกมันไม่น้อยไปนะมันก็ได้อยู่นะ เราก็ใส่อะไรต่อนะลืมแล้วอะ เหลืออะไรบ้างกะทิกะทิ กะทิ กะทิใส่ตอนไหนวะต้องใส่ตอนไก่สุกเหรอหรือไง เอ้ยตายแล้วตายแล้วมันจะหก ใส่ตอนนี้ได้ไหมอ่ะ ใส่เลยหรือเปล่าอ่ะลองใส่แล้วกันนะ เขาบอกว่าใส่ไม่ต้องเยอะเพราะเราจะทำผัดแห้งไม่ใช่ทำแกง เท่านี้ก่อนแล้วกัน โอ้ใส่กะทิลงไปแล้วหอมเชียว แหมบิวก็ทำได้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอ้ยทุกคน ทุกคนเห็นไหม มันดูเหมือนใน YouTube เลยนะที่บิวดูมา แล้วเราก็ตั้งไว้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วใส่อะไรต่อนะ ปรุงรสใช่ไหมน้ำพริกไม่ใช้แล้วกะทิไม่ใช้แล้ว โอเค แต่ว่าในคลิปใน YouTube อะค่ะทุกคน ส่วนใหญ่เขาจะใช้น้ำตาลปี๊บกันเนาะในการปรุงรสแต่ว่าบิวไม่มีน้ำตาลปี๊บวันนี้บิวก็เลยต้องใช้น้ำตาลทรายนะคะ ทุกคนมันหอมอยู่นะ มันหอมกะทิอะ หอมกะทิหอมพริกแกง บิวจะลองปรุงรสน้ำปลาก่อน ใส่เท่าไหร่ดีอะช้อนหนึ่งแล้วกัน ช้อนหนึ่งนี่มันเยอะหรือมันน้อยเนี่ย แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลเท่านี้ได้ไหมอ่ะ ลองก่อนลองก่อนแล้วค่อยปรุงเพิ่ม จริงๆอยากลองใส่ผงนัวทุกคน ไปเจอมาในโลตัส ว่าจะลองใส่ เดี๋ยวลองใส่ดู แต่ในผงนัวมันก็จะมีตัวให้ความเค็มใช่ไหมบิวไม่เคยใช้เลย ทำไมไก่มันยังไม่สุกอีกอ่ะ อันนี้คือไก่สุกยังเนี่ย มันเปื้อนน้ำพริกไปแล้วบิวจะรู้ได้ไงว่ามันสุกหรือไม่สุก อันนี้คือผงนัวที่บิวไปเจอมาในโลตัสนะคะ ชื่อยี่ห้อเติมทิพย์เป็นรสไก่ ลองใส่ไปสักกระจึงหนึ่งแล้วกันเพื่อความนัวว้ายตายแล้วทำหก โอ้ยจะกินได้ไหมเราสามารถชิมรสตอนนี้ได้เลยใช่ไหมอ่ะ ลองชิมหน่อยทุกคนเค็มปิดปีเลยอ่ะ <coughs> ทำไงอ่ะ ใส่น้ำตาลเพิ่มเหรอ เค็มมาก โอ้ยตายละ ไตจะพังไหมเนี่ย เอาได้แค่นี้แหละ บิวไม่รู้บิวจะแก้รสยังไงทุกคนช่วยด้วย โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วขอลองชิมอีกที แต่เมื่อกี้มันเค็มปิดปีเลยอะเค็มเหมือนทำน้ำปลาหกอะ <coughs> ทุกคนมันเค็มมาก จริงๆ บิวไม่รู้บิวจะแก้ยังไงแล้วน้ำตาลอีกหน่อยแล้วเนาะน้ำตาลมันจะช่วยปะเนี่ย ไม่ปรุงอะไรเพิ่มแล้ว มันคงไม่อร่อยไปมากกว่านี้แล้วบิวว่า ได้แค่นี้แหละ <laughs> ใส่พริกลงไปนะคะ บิวใส่พริกเยอะนะ เพราะบิวชอบกินพริกอันนี้ ถ้ากินกับข้าวมันจะพอดีไหมอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายต้องใส่ใบโหระพานะคะ อันนี้ใบโหระพานะคะทุกคน เขาบอกว่าให้ใส่แล้วผัดแป๊บเดียวแล้วก็ปิดไฟได้เลยไม่งั้นใบโหระพาจะดำที่บิวดูมาจากใน YouTube ตึงตึงตึง แต่ใบโหระพาต้องใส่ตอนที่ยังเปิดไฟอยู่ด้วยนะ อันนี้ก็ดูมาจากใน YouTube <laughs> เป็นแม่บ้าน YouTube นะคะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาแชร์วิธีการทำอาหารนะ ช่วยให้บิวได้มีแหล่งเรียนรู้เพิ่มนะคะทุกคน โอเค ปิดไฟแล้วนะ ปิดไฟเรียบร้อย ทุกคนคะบิวก็ทำเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ไก่ผัดพริกแกงเขียวหวานแห้งนะคะทุกคน แต่มันเค็มมากเลยอะบิวไม่รู้ว่าบิวจะแก้รสยังไง ถ้าอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่เป็นคลิปหัดทำอาหารคลิปแรกของบิวบิวขอรบกวนเพื่อนๆนะคะ ช่วยแนะนำบิวว่าถ้าสมมติว่าเราปรุงอะไรที่มันมากเกินไปแบบเค็มไปหวานไปเปรี้ยวไปอย่างเงี้ยค่ะ มันมีวิธีการแก้ยังไงเหรอ คือบิวไม่รู้บิวจะแก้ยังไง จะเติมน้ำลงไปก็ไม่ได้เพราะบิวอยากให้มันแห้งๆค่ะ ก็หวังว่าเดี๋ยวถ้ากินกับข้าวแล้ว <laughs> มันน่าจะพอดีหรือเปล่าไม่รู้นะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำกับข้าวเก่งๆนะคะรบกวนคอมเมนต์สอนบิวหน่อยนะทุกคน คือบิวว่าหน้าตามันออกมามันก็เป็นผัดไก่ เอ้ยอะไรนะผัดพริกแกงเขียวหวานแห้งนั่นแหละ แต่รสชาติบิวว่ามันยังไม่ใช่อ่ะทุกคน บิวหรือบิวลืมใส่อะไรหรือเปล่าอ่ะ แต่ในคลิป YouTube ที่บิวดูมาเขาก็ทำประมาณนี้นะ หรือบิวทำอะไรผิดทุกคนบอกบิวได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าทำแล้วมันจะได้อร่อยแต่บิวว่าวันนี้ไม่น่าจะอร่อยแน่นอน <laughs> แต่ไม่เป็นไร เป็นการหัดทำครั้งแรกนะคะสำหรับเมนูนี้ หน้าตาใช้ได้แต่รสชาติไม่ผ่านก็เดี๋ยวรอบหน้ามาแก้ไขกันอีกที เดี๋ <laughs> ยวบิวไปตักใส่จานแล้วไปกินข้าวกันค่ะ ใส่จานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับผัดพริกแกง เขียวหวานไก่แห้งนะคะ แล้วบิวก็ทำไข่ดาวเพิ่มแล้วทุกคนเพราะว่าผัดมันเค็มมากอะบิวว่ามันกินเปล่าๆน่าจะไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวกัน ทุกคนคะก็ถึงเวลาที่จะต้องมาชิมฝีมือตัวเองแล้วนะคะ โอ้ยไม่ค่อยวางใจเลยว่าแบบจะรอดตายไปหรือเปล่าไม่ใช่ท้องเสียนะ ก็อันนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของอาหารนะคะ บิวไปหั่นแตงกวามาเพิ่มนะทุกคน แล้วก็มีไข่ดาวมาเพิ่มด้วย <laughs> คือทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันลดความเค็มของผัดไก่ที่เราเพิ่งทำกันไปเมื่อสักครู่นะคะ เฮ้ยทำกับข้าวไม่ง่ายเลยเนาะ คือบิวอะคิดว่าเราแบบดู YouTube ดูวิธีทำมาแล้ว มันน่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่ ปรุงรสก็คือชิมชิมเอางี้ใช่ปะ แต่เมื่อกี้มันเค็มปิดปีอะทุกคน แต่บิวแก้ไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวลองมากินกับพร้อมไข่ดาวแล้วก็ข้าวเปล่านะคะ ว่ามันจะโอเคขึ้นไหมนะ ขอไปเอาน้ำเปล่าแป๊บไม่ไหวเค็ม ทุกคน จะบอกไงดีอะคือทีแรกที่บิวบอกทุกคนว่ามันเค็มปิดใช่ป่ะคะบิวก็เลยใส่น้ำตาลไปเพิ่ม แต่เหมือนกับตอนที่ชิมเนี่ยตอนนี้นะคือความเค็มที่มันเค็มเกินไปอะมันก็ไม่ได้หายไปอะทุกคน ที่เพิ่มขึ้นมาคือเค็มปิดแล้วก็มีรสหวานเพิ่ม <laughs> มันต้องแก้ยังไงอะต้องใส่น้ำหรอ โอ้ยตายละไตบิวจะพังปะเนี่ย สรุปว่าทั้งจานนะ อร่อยที่สุดคือไข่ดาวค่ะทุกคน <laughs> กับแตงกวา <laughs> วันนี้นะคะก็ mission ไม่สมบูรณ์นะคะทุกคนหน้าตาอาจจะโอเคแต่รสชาติ บิวยังให้ผ่านไม่ได้จริงๆทุกคนมันเค็มมากๆเค็มมากๆเลยครั้งหน้าเมื่อกี้เราใส่น้ำปลากัน1ช้อนโต๊ะใช่ป่ะคะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าจะลองใส่น้ำปลาแค่ครึ่งช้อนแล้วกัน <laughs> หรือมันจะแก้ยังไงได้บ้างถ้ามีใครผ่านมาแล้วทราบว่าต้องแก้ยังไงก็ คอมเมนต์บอกบิวได้เลยนะคะทุกคนเผื่อรอบหน้าบิวไปทำเมนูอื่นแล้วเค็มเกินไปบิวจะได้แก้ถูกแต่วันนี้คือบิวแก้ไม่ถูกจริงๆว่าต้องทำยังไง ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวต่อให้หมดก่อนนะคะ <laughs> ต้อง กล้ำกลืนกินให้หมดแน่ๆเพราะว่าไก่เยอะมากเลยอะเสียดายของ ก็เดี๋ยว มาพบกันใหม่กับเมนูครั้งหน้า แล้วก็รบกวนทุกคนแวะเข้ามาให้คำแนะนำบิวในทุกๆคลิปที่บิวหัดทำอาหารนะคะทุกคนก็คงจะเห็นแล้วว่าบิวทำไม่ได้จริงๆทุกคน โอ๊ยตายแล้วก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเรากลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่จะมาแนะนำบิวนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เค็มปีเลยอะ